ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine
เอ๊ะหรือต้องแกล้งงอนถ้าเขาไม่งอล่ะหรือเขาไม่ทราบนะเนี่ยทอดสะพานอยู่
ยิ่งเจ้ายิ่งเจ้าชู้ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้เธอดูอยากไป ยิ่งทะเลาะยิ่งใกล้ชิดยิ่งไม่สนก็ยิ่งคิดถึงเธอทำไม
อยากให้เธอได้ลองได้ลองเข้ามาเข้าใจ
อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอสักที
ยิ่งห้ามใจเท่าไรเท่าไรยิ่งใจทันที
ใจทั้งใจที่มีก็มีแค่เธอเท่านั้น
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนนี่ทำยังไงก็จะ yes I do รักมีอันต้องฝึก เหมือนมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine ทำตัวดีๆทำความดีทีละแต้มทำตัวซึ้งๆในวันหนึ่งคงได้แอมจากกุมมือเธอเอามา
D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีวันจันทร์วันเริ่มต้นทำงาน สวัสดีคุณก่วงนะคะ วันเริ่มต้นทำงานของคุณผู้ฟังวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน วีคสุดท้ายของครึ่งปีแรกแล้วนะคะ อันนี้เข้าสู่ครึ่งปีแรกจริง ๆ ที่กำลังจะหมดไป แล้วเป็นวีคสุดท้ายจริง ๆ ด้วย เพราะว่า ก็วันนี้ ยี่สิบหก ใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มันจะหมดเดือนกันวันที่ สามสิบ คือวันศุกร์ และแน่นอนความหวังของเราคือเงินเดือนค่ะ
ใช่
นอกจากเงินเดือนที่เราหวังแล้ว เราก็จะหวังว่าหนึ่งกรกฎาคมจะมีการลงทุนระยะสั้น ที่เกิดออกดอกออกผล
อื้อฮือ
ถ้าเราเลือกลงในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ถูกไหมใช้คำว่าเลือกลงในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ถูกต้องในแง่นี้คือ ไม่ได้พูดเรื่องกฎหมาย
อืม
เรียกว่าตัวเลข
เดือนหน้าเรามีให้แก้ตัวกันถึงสาม
โอ้
รอบเลยทีเดียว
เออเรียกได้ว่าบ่มฝันกันแบบว่า
ครับ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะคนเราต้องมีความฝันแต่ความฝันของเราคงจะเป็นคนละความหมาย
ครับ ครับ
บางคนฝันว่าจะต้องประสบความสำเร็จระยะยาว
ครับ
อันนี้เอาระยะสั้นก่อน
อืม
ช่วงนี้เดือนชนเดือน <laughs> เดือนชนเดือนเอียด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 เลยอะแต่เอาจริงนะเวลาเงินที่เขาบอกว่าได้มาแบบเนี้ย บางทีมันเป็นบางคนเรียกว่าว่าเงินร้อน
ครับ
เวลาเงินถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆ บางคนเขาบอกว่าได้มาแล้วเอาไปทำบุญ
อืม
บางคนก็ต้องบอกว่าวางแผนการใช้ให้ดี เพราะบางทีถ้าเราแบบ ปุบปับแล้วได้รับโชคอ่ะเราก็จะมีญาติเยอะมีคนรู้จักเยอะแล้วอยู่ๆก็จะมีอีเวนต์ให้จับจ่ายเต็มไปหมดแล้วความอยากที่เราเคยมีมาเราเคยชอบอะไรเราก็จะรู้สึกว่าให้รางวัลกับตัวเองบ้างสิวะ
อือฮึ
แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออเงินในแบบเนี้ยมันมาแบบแป๊บๆมันเฮ้ยมันต้องตอบให้ตัวเองให้ตัวเองอะไรก็แล้วแต่คนว่าวางแผนการใช้เงินยังไงถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ฟังวันนี้เพิ่งอ่านข่าวเจอเขาบอกว่ามีคนที่เอ่อมีคนที่เขาเรียกว่าถูกลอตเตอรี่
อือฮึ
รางวัลที่หนึ่งนะ
ครับ
ได้ไปสิบสองล้าน
อืม
แล้วก็เอาไปใช้กับไอ้นั่นเว็บพนัน
อ้าว
เอ้ามันจะไปว่าเขา
อืม
คือคือเขาก็อาจจะรอแบบบังเอิญอะบังเอิญว่ามันมีมีมีโอกาสและมีเงินโอกาสจะลงทุนในแบบเขาซึ่งเอาจริงมันไม่ได้ถูกต้อง
ไม่ได้ว่า อืม ใช่ ๆ
นึกออกไหมแต่เราห้ามความอยากของใครไม่ได้อะมันมันคือเงินเขาอะ
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าได้มาเกือบยี่สิบล้านนะ
ครับ
คือพอมันได้มาแล้วนี่ไงทีเนี้ยมันจะเข้าเข้าแล้วออกยากวงการเนี้ยใช่ป่ะ
จริง
ว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากปรากฏออกมาล่าสุดไม่เหลืออะไรเลยนะ
อืม อ๋อ
<coughs> สิบสองล้านนั่นก็ไม่เหลือไม่เหลือที่อยู่ด้วย
อืม
เขาก็ออกมาเป็นอุทาหรณ์ว่าแบบเออวางแผนกันให้ดีๆจริงๆนะไอ้การพนันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคุณผู้ฟัง
จริงครับ
มีบ้านเคยได้ยินโบราณเขาบอกว่ามีบ้านก็หมดบ้านนะ
อืม
มีรถก็หมดรถแล้วที่มันน่ากลัวคือเขาบอกว่าไฟไหม้ยังเหลือบ้านนะ
อืม
ค่อยโฉนดถึงยังไงเราก็เป็นที่ดินเรา
ใช่ ๆ
แต่ถ้าเกิดว่ามีโฉนดอยู่กับตัวแล้วเอาไปจำนำไปจำนองแล้วเล่นเป็นเงินนี่นะ
อือฮึ
เขาบอกว่ามันน่ากลัวนะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็นี่พูดมันไม่พูดเผื่อคุณผู้ฟังถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
อืม
ที่พูดทั้งหมดปูเรื่องมาทั้งหมดคือทุกคนพร้อมวิ่ง <laughs> วิ่งเข้าสู่ความฝัน
อืม
ยี่สิบเก้า สามสิบนี้เราจะมีความฝันไปด้วยกันถูกไหมคะ
ครับ
ยี่สิบเก้า สามสิบนี้จะเป็นวันที่เราเก็บเกี่ยวความฝันค่ะคุณผู้ฟัง
อือฮึ
วันที่หนึ่งคือวันที่เราจะลงทุนนะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ก็เรียกว่าทำงานสบายๆกันก่อนทำงานทิ้งตัวทิ้งตัวเดือนนี้ไม่มีวันหยุดพิเศษเลยจ้ะหรือหยุดไหม
เออจริง
หรือมีแล้วลืมไปแล้วมันพอมัน
มิถุนา
พอมันมีแล้วมันก็ผ่านไปแล้วมันก็ลืมอ่ะ
อืม ใช่ครับ
มันไม่ได้มีความอะไรเลยอ่ะพี่กวงดูกรกฎาให้หน่อยดิ
มีมีไปเที่ยวอืม กรกฎา
กรกฎาเราจะมีอะไรบ้างไม่น่าจะมีนี่นี่ก็เพราะเราถึงออกลอตเตอรี่สามงวดเพราะมันจะต้องไปตรงกับเข้าพรรษากับอาสาฬหะ
มี ๆ ใช่แบบมีเข้าพรรษา ใช่ครับ
แล้วถ้าเมื่อไหร่เข้าพรรษานี่ต้องเตรียมกินมังแล้วยัง
อืม
มังยังทำใจไม่ได้เลยช่วงนี้มังไม่ได้แตะผักเลยเนี่ยตายแล้วนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับไม่เป็นรองนะคะต่อกันที่สนิทใจกลับมาสำหรับใครที่อยากฟัง Two Days Ago Kids นะคะก็อาจได้ฟังไปแล้วแล้วต่อกันที่ใช้เวลาก็เป็นเพลงที่จำได้ว่าคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าเขาใช้ฟังเวลาที่เขาแย่ๆนะ Galaxy แล้วก็ปิดท้ายที่เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมก็มีข้อความของคุณผู้ฟังส่งมาสวัสดีวันสุนทรภู่อ๋อเหรอ
อ๋อ เหรอ
จริงดิคุณผู้ฟังเหรออ้าวจริงๆดิโอ้
อือฮึ
ถ้าไม่ใช่ตอนเรียนหนังสือนี่ไม่จำเลยนะ
จริงครับ
ใช่ป่ะ
อืม
แต่ยี่สิบสี่มิถุนายนน่ะจำได้ว่าเปลี่ยนการปกครองถูกไหม
อืม อายี่สิบหก ใช่วันสุนทรภู่
เอ้ย ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มิถุนาสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยจำอันนี้จำได้แต่วันสุนทรภู่ตัวทีลืมเพราะมันไม่ได้สอบอะ
อืม ครับ
อะไรที่บางทีมันใช้แต่ตอนสอบอะ พอสอบเสร็จมันก็ไม่ได้แคร์ไหม
ใช่ครับ
ปล่อยทิ้งเลยอะล้อฟรีฟริวแต่บางเรื่องเราก็จะจำยาวๆนะ
อืม
มีข้อความของคุณผู้ฟังมานะคะว่าสวัสดีกันแล้วบางคนก็ ชวนคุยนู่นนี่นั่นเพราะว่า หลายเรื่องแล้วเกินพี่อ้อมครับมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับใกล้วันเกิดแฟนเข้ามาแล้วครับผมยังไม่รู้จะซื้ออะไรให้เลยครับข้อหนึ่งสักคิ้วหกมิติคุณฟังมันมีแล้วเหรอ
ก็ซื้อตัวแพ็กให้ไง
ไม่ใช่ไม่มันมีสักคำว่าสักคิ้วหกมิติมันมีจริงๆเหรอ
มีสิ มีสิครับมีจริงๆมี
คุณเอาวิกวงเช็คสิ สักคิ้วหกมิติเป็นยังไงคือ หกมิติมันมันจะหกมิติได้ไงคิ้วมันมีแค่ด้านบนด้านล่างด้านข้างด้านเดียว
อืม นี่ไงคุณ
แล้วมันจะมียังไงหกมิติ
คุณเข้าไม่ถึง อืม
เออมันมันเป็นยังไงหกสักคิ้วหกมิติไหนบอกสิ
ก็ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติ
ไหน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 ขอดูรูปหน่อยสักคิ้วหกมิติคืออะไรหรือข้อสองพาไปทานข้าวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาว้าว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 สามทานบุฟเฟ่นานาชาติตึกที่สูงสูงอ่า
อือฮึ อือฮึ
สี่พาไปพักผ่อนรีสอร์ทต่างจังหวัดสองวันหนึ่งคืนเกิดวันอาทิตย์พอดี
อือฮึ
โหคุณผู้ฟัง เขาชอบอะไรอ่ะ คุณผู้ฟังว่าเขาชอบอะไรและทำอะไรที่เขาจะมีความสุข
อืม
หนึ่ง ไอ้สักคิ้วหกมิติอ่ะมันก็ให้ความสวยกับเขาถ้าเขาชอบเราก็ซื้อเป็น
อืม ใช่
voucher อันนี้มันก็น่ารักดีนะ
จริง
อ่าแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะพิเศษขนาดไหนเอ๊น่าสนใจดูคิ้วเรียวแล้วไม่ต้องผู้หญิงอ่ะเรื่องคิ้วสำคัญ
แล้วมันมีความ
คิ้วเป็นหนังคันศร
มันเหมือนธรรมชาติอะอืม
เออเออดูดูดูในรูปแล้วชักโอเคคุณผู้ฟังเออน่าสนใจเพราะคิ้วเนี่ยมันเหมือนเป็นบางคนสำหรับผู้หญิงบางคนเลยนะคิ้วเนี่ยเป็นแบบ
อืม
จุดเด่นเขาต้องแบบคิ้วคิ้วคิ้วเป๊ะก่อน
อืม
ส่วนอื่นไม่เป็นไรคิ้วตาบางคนตาก็ต้องบล็อกไว้แบบว่าเขียนกรีดอายไลเนอร์เขาเรียกอายไลเนอร์ใช่ไหมที่มันกรีดอ่ะให้มันบางๆบ้างบางคนก็กรีดหนาหน่อยอะไรอย่างนี้นะก็แล้วแต่ก็น่าสนใจถ้าเขาสนใจในส่วนของคิ้ว
ใช่ ใช่ๆๆใช่ อืม อืม
เราก็ดูแลในส่วนที่เขาสนใจใช่ไหมแต่ถ้าคิดว่าอยากมีบรรยากาศให้จดจำและปกติเราไม่ได้ทำกันบ่อยๆไอ้ล่องเรือเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ก็น่าสนใจแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า เรือที่จะล่องเนี่ยน้องเขาเมาแล้วเปล่า
อืม
บางคนเมาเรือง่ายถูกไหมคะ เมาเรือก็อาจจะมีไปแล้วไม่โรแมนติกแล้ว
ใช่ มันจะ มันจะ
และเรือที่จะล่องก็ขึ้นอยู่กับประเภทของเรือว่าอ่ะเป็นเรือแบบว่าแล้วก็มีโป้งชึ่ง
เออ
หรืออ่าเป็นเรือที่แบบมันจะมีไซส์ที่เล็กลงแล้วก็จองโต๊ะแล้วก็บรรยากาศแบบสบายๆคนไม่เยอะมากคนน้อยๆหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ครับ อืม
หรือ <coughs> ถ้าเขาเป็นสายกินและปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้กินกันบ่อยๆนะไอ้บุฟเฟ่เนี่ย
อืม อืม
หรือถ้ากินบุฟเฟ่แต่สถานที่อ่ะวันนี้ถูกเลือก
อืม
แล้วเรามีทำอะไรพิเศษให้เขาได้ไหมบอกที่ร้านใช่ไหม
อืม
ว่าจุดเค้กนิดนึงเป่าเทียนอะไรเงี้ยหรือเปล่า รีสอร์ทก็ดี คุณผู้ฟังอะ ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยส่วนหนึ่ง
ถูก ๆ
ที่มันจะสอดคล้องใช่ไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับวันเกิดเขาอะต้องเป็นเขาชอบ
ใช่คุณน่ะแหละต้องเป็นคนคิดอืม
คุณไปเตาะมาก่อนสิ
อืม
ว่าช่วงเนี้ย คุณบิ๊กไปเตาะมาซิว่า ความสนใจเขาตอนนี้ที่สุดเขาคืออะไรเขาอาจจะอยากพักผ่อน
อืม
หรือถ้าเราพาเขาไปอยู่แล้ว สักคิ้วก็ได้
อืม
เวลาเขาเห็นคิ้วที่ไรเขาอาจจะคิดถึงเราทุกทีแต่บอกไม่ได้นะดิฉันไม่ใช่แฟนคุณ
อืม
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงคุณทุกทีที่เห็นคิ้วหรือเปล่า
ใช่
แต่ก็ต้องเลือกร้านอีก
อืม ถูก
คุณบอกว่าสักคิ้วหกมิติเนี่ยถ้าร้านอ่ะบังเอิญสักไม่แม่นไม่ถูกใจ
ๆไม่ อืม โอ้โฮ
ทีเนี้ยคุณก็จะถูกจำไปอีกยาวเลยหกมิตินี้คุณจะถูกจำไปแบบไม่รู้กี่ชั่วชีวิตเลยอะนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอยากจะช่วยคิดเหมือนกันแต่มันก็คิดยากถ้าเป็นอีฉันเหรอ อีฉันอะเมื่อกี้พอเห็นรูปตะกั่วหยิบให้ดูสักคิ้วก็น่าสนใจ <laughs> เพราะช่วงนี้คิ้วรกจะคิ้วนี่ก็รกดกเป็นเอ่อหญ้าแพรก <laughs> ตัวนี้ขึ้นแบบตัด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 เออมันก็หลายแบบเนอะคุณผู้ฟังเราจะช่วยคนอื่นช่วยโหวตไม่ได้เพราะคนแต่ละคนมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับ
คนคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเราตอบแทนกันไม่ได้เลยอะว่าเขาจะประทับใจอะไรอะคุณบิ๊กอะทำไงดีอะคุณบิ๊กบอกตัวเลือกอื่นอีกไหมอะ
อืม
แล้วเราจะได้ช่วยคิดเราก็ชอบนะสนุกดีอืม อ่าคุณผู้ฟังบอกว่าอยากชวนคุยแต่เราไม่คุยหัวข้อนี้ได้ไหมวันเนี้ย
อืม
ถามเรื่องวันนี้ปีที่แล้วจำเรื่องเมื่อวานยังไม่ค่อยทันเลย
จริง
คะกวงใช่ป่ะ
ใช่
จำไม่ค่อยทันอะแล้วมาถึงมันดูซีเรียสไปวันจันทร์คิดไม่ออกคุณผู้ฟังเก็บไว้ก่อนนะแต่ชอบนะอยากชวนคุยเรื่องนี้ก็น่าสนใจให้รีวิวตัวเองไปอะนะก็น่าสนใจนะ
อืม
แต่สมองยังปรับไม่ทันปะกวง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เอาแค่เมื่อวานยังลืมเลย
อืม
เนี่ยถ้าจะถามมาถามอันเนี้ยว่าอ่า ช่วงสามสี่วันห้าวันอาทิตย์เนี้ย คุณดูละครเรื่องอะไร ไม่ติดนะซีรีส์เก่าก็ได้ซีรีส์แบบไปถึงว่าละครในทีวีที่ on air อยู่ช่วงนี้ก็ได้หรือเป็นแบบเป็นคนดูซ้ำก็ได้ช่วงนี้ดูเรื่องอะไร
ไม่ได้ดูเลยครับ
กูไม่ดูซีรีส์เลยเหรอ เธอดูฉันเห็นยอดมนุษย์
ไม่ถ้า ถ้าหมายถึงว่า ถ้าไม่ต้องของไทยใช่ไหม
ไม่ต้องของไทย
อ๋อ ผมดูไอ้นี่อยู่
ของชาติไหนก็ได้
ดู Roppongi Class อยู่
คุณดูลบปงอีคลาสก็เหมือนอีเทวอนใช่ไหมแต่อันนี้ไปเล่นท
ใช่ มันคือ remake ของ Itaewon Class ที่ญี่ปุ่น
ี่ไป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 ถ่ายญี่ปุ่นคุณดูลบปงอีคลาสใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ๆ ๆ
คุณผู้ฟังตอนนี้ดูละครอะไรไม่จำกัดนะคะเอาที่ดูตอนนี้จริงๆและไม่จำเป็นว่าจะต้องกำลัง on air ด้วยนะ ฉันจะดูของเก่ารอบที่ร้อยแปดก็เรื่องของฉัน เออเฮ้ยชื่อกวงหรือกวางกวาง
กวางกวาง
นึกว่าชื่อกวง
<chuckles>
พิมพ์มาว่าดูไททานิกไปคุณได้แรงบันดาลใจจากช่วงนี้มาหรือเปล่า
จากข่าวแน่ๆอือฮึ
หรือเปล่าเนี่ย ดูไททานิกใช่ไหม <coughs> แต่มันเป็นซีรีส์หรือ
อืม นั่นน่ะสิ Titanic
เราถามละครเด้อ
อือ ๆ
เราเอาเอาเป็นละครก่อนได้ไหม
อืม
ละครซีรีส์จะซีรีส์วายจะซีรีส์อะไรก็ได้นะไม่ติดอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ฟังดูอะไรคุณผู้ฟังบอกว่าดูซีรีส์เกาหลีค่ะเรื่องกอบลินรอบที่สามแล้วอ่ะ
โอเค <chuckles> โอ้โฮ ต้องชอบมาก
ของเขาชอบก็จริงเข้าใจเวลาการดูละครวนซ้ำมันก็เป็นความสุขใจแบบหนึ่งเพราะเราอย่างน้อยเราได้รู้ว่า มันจะปลายทางยังไงแต่ดูเอาเพลิน คุณผู้ฟังตอนนี้ดูซีรีส์หรือดูละครอะไรก็บอกมาสิมาตาลดาค่ะอ่ามาดูถ้าดูมาตาลดาก็รอคืนนี้สิใช่ไหมอันนี้ก็คงเป็นทีมแบบดูดูสดใช่ไหม
อ่าที่ดูสด
น่าจะเป็นทีมดูสดเพราะรอตอนใหม่อะใครดูอะไรเรื่องไหนอย่างไรไหนบอกมา เพราะว่าตอนนี้ อ้อมดูอะไรไหมพี่กวง
อ่าคุณดูอะไรอะ
ดิฉันเหรอ วันก่อนก็เพิ่งดูมาตาไปนะดูลวดอะนะแต่
อือฮึ
ตอนนี้ที่แบบว่าดูหมกมุ่นแล้วก็สบถออกมาคำว่าเสร่อเสร่อบ่อยๆในบางจังหวะ
อือฮึ
เมื่อเจอตัวร้ายนิสัยไม่ดีแล้วจะแบบอีหน้าไว้หลังหลอกอีเป็นคราบคนดีอะไรเงี้ยนะก็จะเป็น
อืม อืม
อะไรนะ Till the end
อือฮึ
Till the end อะไรวะ Till the end to the back เหรอเอ๊ะ to the moon Till the end ใช่ป่ะ
อือฮึ
ไม่รู้อะ <coughs> หนังจีนอะ
อือฮึ
ก็จะดูเรื่องนี้ก่อน
Till the end of the moon
เออ Till the end of the moon อืมรู้สึกใช่ไหม
อืม
ก็งงๆอยู่ดูก็แน่นอน ตามสไตล์วนไปดูตอนจบก่อนเพราะว่าทนช่วงช่วงกลางไม่ไหวเครียด ดูหัวไปสักสิบ
อืม
ให้พอเข้าใจนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปดู
อืม
สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบก่อน
อืม
แล้วพอบรรลุแล้ว
อืม
ค่อยย้ายกลับไป
อืม
อ่ะนะคะอ๋อมันคือจันทราอัสดงใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ๆอืม ใช่
ดูแอบรักให้เธอรู้อ่าบางคนดูแอบรักให้เธอรู้เป็นซีรีส์จีน
อืม
นางเอกน่ารักมากใครหรืออ่าบางคนบอกว่าละครช่องสามดูไม่ติด แต่ช่วงหมอหลวงเนี่ยจบไปก็เลยไม่ค่อยได้ดูแบบต่อเนื่อง
อืม
บางคนบอกว่าดูโคตรเหงาเราสองคน โคตรเหงาเราสองคนคือ
<chuckles> ซีรีส์เหรอมั้งครับ
อ่าไหนเอ๊ะเดี๋ยวนะ
อือฮึวายหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมชื่อนะใช่ไหมบางทีชื่อก็คุ้นๆนะพี่กวง
ครับ
หมอในเรือนจำหมอในเรือนจำนี่อะไร Doctor
เออคุ้น
Prisoner เหรอ เออ Doctor
ๆอืม
Prisoner ใช่ไหมหรือเปล่าหรือเปล่าวะ Personal ใช่ไหม
นะครับ
ที่เกาหลีใช่ไหมคุณผู้ฟัง <coughs> หมอในเรือนจำอ่ะ
อืม
มันชื่อเรื่องนี้เหรอ ใช่ไหม มันจะมีอ่ะอ่ะตอนนี้ดูโคนัน The Series ครับอันนี้ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิดอืม
ไม่ผิด คุณผู้ฟังโคนันไม่เคยผิดโคนันก็นับเป็นซีรีส์โคนันไม่เคยมีอะไรผิด
อืม
ถามว่าอีกนิดเดียวนี้จะพากเป็นโกโกโลนิทาได้อยู่แล้ว <laughs> อ่ะไหนลองบอกมาซิตอนนี้ดูอะไรเพลินๆสิ
E F M Shock News.